สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุนเพื่อนทุกคนทุกท่าน ไปตอนนี้ลุงหนวดจะพามาชมบรรยากาศสวยๆ ช่วงหลัง ฝนตกครับ ฝนเพิ่งตกเสร็จตะกี้นี้ เปียกชุ่มฉ่ำไปตามๆกัน แล้วก็มาดูมาชมดอกไม้พันธุ์นี้กัน แล้วก็ดอกไม้นานาพันธุ์กันเนาะ อ่าพันธุ์นี้คือชื่อพันธุ์ Pineapple Lily นะครับ Pineapple Lily หรือว่าดอกสับปะรด ลิลลี่นั่นเอง หอมๆครับหอม ใน จุ่มนี้มีหลายดอกเลยนะเนี่ย หลายดอกเลยสิ สิกำลังบานเต็มที่แล้ว ถ้าบานเต็มที่นะเขาจะขึ้นมาข้างบนให้สุดสุดนี้ แล้วก็แต่แต่ละช่อนี้นะหอมครับหอมมากเลย ดิสวยงามครับสวยงาม นี่ กุหลาบก็เริ่มทยอยออกดอกไปเรื่อยๆแห้งแล้งไปก็มี ครับแล้วแต่ครับสิ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนตกไปตะกี้นี้ จะลุงไม่กล้าออกมาข้างนอกเลย ฟ้าร้องเปรี้ยงเปรี้ยงแล้วก็ฟ้าผ่าไปตามๆกันหลายที่ครับกลัวไม่กล้ามาข้างนอก บรรยากาศไอ้ฝนตกที่นี่นะถ้า ฟ้าร้องถ้าฟ้าผ่านะ จะน่ากลัวมากเลยไม่ออกมาข้างนอกเลยแหละกลัว ที่ออสเตรเลียนี่น่ากลัวครับ กุหลาบได้น้ำฝนสวยๆสิ ชื่นช่ำเลย Pineapple Lily นี่นะเป็นดอกไม้เป็นพันธุ์ที่ปลูกด้วยหัว ปลูกง่ายมากเลยครับเอาลงเอาหัวลง เมื่อ สี่เดือนที่แล้ว เดี๋ยวคราวนี้นะหน้าร้อนมานะ ขึ้นมาปุ๊บเลย สักพักจะพาไปชมสวนหน้าบ้านลุงดูว่าเป็นยังไง ลุงเอาทานตะวันกับดอก เดเลียลง มาดูว่าจะเป็นยังไงหน้าบ้าน มาดูดอกลิลลี่ครับพันธุ์นี้พันธุ์หอม หอมพันธุ์นี้หอมมากเลยนะ ครูที่โรงเรียนให้มาเมื่อ ช่วงปีกลายนี้รัวลงดินปีนี้เดี๋ยวเอาดอกเต็มที่แล้ว หอมครับหอมเหมือนเหมือนน้ำหอมอะหอมมากๆเลย เขาซื้อให้ให้ลุงเป็นของขวัญ ของขวัญคริสต์มาสปีปีกลายนี้ลุงเอาลงดินละ เจ็ด ดอกสีขาวนะสีขาวแต่เกสรของเขาร่วงลงใส่ดอกไกลๆคล้ายๆกับเป็นสีเหลือง หอมเลย บรรยากาศหลังฝนตก ชุ่มฉ่ำไปตามๆกัน ดอกเดเลียพันนี้ พันลุงเอาลงหน้าบ้านนะดอกสีส้มนะดอกใหญ่มากเลยจะพาไปดู สักพักจะพาไปดู ครับหน้าบ้านตรงนู้นนะหน้าบ้านตรงนู้น มะขอกมะเขือของลุง เพิ่งจะออกดอกเอง <laughs> อีกสองเดือนหน้าหนาวก็อีกสองเดือนหรือว่าสามเดือนหน้าหนาวจะเข้ามาแล้วจะทันหรือเปล่าเนี่ย ทันกินไหม เพิ่งจะออกดอก ให้เห็นโอ้ยจะทันหรือเปล่าเนาะ มะเขือครับลุงชอบเอาเอามะเขือลงนะชอบกินมะเขือ แล้วก็มังลักครับเนี่ยมังลักเห็นไหม เริ่มขึ้นมาเรื่อยๆแล้วโอ้ย คงกินนะแต่ก็คงไม่ไม่ทันถึงขนาด กินแบบเหลือเฟือพอกินได้ครับนี่ก็โหระพานี่ อีกสามเดือน ก็หมดละหมดหน้าแล้ว ผักหอมเปย์ มีแต่ดอกครับ ใบไม่มีหอมเปย์ เพราะว่าแดดร้อนแดดแรงนั่นเองลุงจะคงจะเอาไปลง ไว้ใต้ร่มไม้ ข้างหน้านี้ไม่ไหว แดดร้อน นี่โหระพาก็มี กะเพราก็มี โหระพาของเรา พอได้กินครับพอปลูกพอได้กิน มาดูดอกดาเลียเดเลียของเราต้นนี้ดิ ดูดอกเขาดิโอ้โห ยอมใจนางเลยนะนะสวยงามนะ เดเลีย พันธุ์อะไรลุงก็ไม่รู้นะพันธุ์นี้แต่ลุงชอบสีแปลกๆสวยลุงชอบมาลง ผสมผสานกับ ผักผลสวนครัวครับ มะเขือเทศเริ่ม ลูกใหญ่แล้ว ลูกบวบ บวบพันธุ์ฝรั่งครับ คงได้กินเยอะปีนี้ เอาลงปีแรก แตงกวามันฝรั่ง ผักชี <laughs> แล้วแต่อะไรเกิดขึ้นอะไรเกิดลุงเอาลงหมดแล้ว ต้นหอมนี่มันมันมันฝรั่งคือต้นนี้ เพิ่งจะลง นี่มาฝั่งนี้ แตงกวา แตงกวาลงปีแรกครับปีนี้ปีแรก <laughs> เพิ่งจะออกดอก คงได้กินเนาะเดี๋ยวเอาลุงจะเอามัด ใส่คานไม้ดีๆสักหน่อย ต้องมัดใส่คานไม้ นี่แตงกวา ออกดอกให้เห็นอยู่เนี่ยเห็นไหม นะ รอสักหน่อยหนึ่ง ไปบรรยากาศครับสักพักพาไป ชมหน้าบ้านดูกันเนาะว่าเป็นยังไง นี่ผักนี้ลงลุงจะลงเลยนะผักเนี่ย ผักอ่าบัวบกเนาะยอดบัวบก ใบบัวบกเนี่ยขึ้นง่ายง่าย ขึ้นง่ายมากเลยครับบัวบกที่นี่นะ ปลูกง่าย ปลูกง่ายดี ถูกน้ำฝนนะ หนักๆ ไป สวนครับบรรยากาศที่ไร่เมื่อช่วง กำลังเข้ามาเมื่อปลายฤดูร้อนแล้วตอนนี้เริ่มแล้วเริ่มปลายฤดูร้อนแล้วไป สักพักจะพาไปชมหน้าบ้านดู ตอนนี้กำลังอยู่ในสวนหน้าบ้านนะครับสวนหน้าบ้าน ดูดอก มาดูดอกเดเลียกันดอกเดดอกเดเลียกันแล้วแล้วก็ดอกทานตะวันครับ ทานตะวันพันขนปุย หมี นั่นเอง ดอกดอกเดเลียนี้ลุงเอามาปลูกสามวิธีนะ เอามาปลูกสามวิธี วิธีเอาเมล็ด ซื้อเมล็ดมาปลูกแล้วก็วิธีซื้อหัวมาปลูก แล้วก็วิธี เด็ดเอาเมล็ดข้างทาง มาปลูกสามอย่างครับ อย่างเห็นผลดีที่สุดที่ลุงชอบมากที่สุดที่สุดคือ แบบเอาหัวมาปลูกครับหัวมาปลูกจะสวยงามกว่าเยอะเลย ดูนี่ไงแบบวิธีนี้คือวิธีลุงเด็ด เด็ดเอาเมล็ดข้างทางมาปลูก เนี่ยดอกออกมาแบบนี้ เพิ่งจะออกดอก ดอกจะไม่ใหญ่เท่าไหร่ นี่ นี่เพิ่งเพิ่งจะเริ่มออกดอก แล้ววิธีที่ลุงซื้อเมล็ดมาปลูก เพิ่งจะขึ้นมานิดเดียวยังยังไม่เห็นผลดีเท่าที่ควร อย่างนี่ เมล็ดนะมาปลูกนะ แบบดอกซื้อเอาเอาเมล็ดข้างทางนะ มาปลูกแล้วก็เราเราก็ไม่รู้นะว่า จะดอกจะออกมาแบบไหนเพราะว่าดอกเราดอกเราไม่เห็นเห็นตั้งแต่เมล็ดแห้งๆเอง เลยเอามาลองเพาะๆดู ขึ้นมาดีครับขึ้นมาดีมากเลยแต่ ดอกออกมาให้ดูไม่สวย ดูดอก คือดอกดอกที่ลูกที่ลูกไม่ชอบคือดอกไม้ชั้นเดียว แบบนี้เป็นชั้นเดียวเป็นเป็นแบบ ที่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นี่แบบนี้ ที่ผีเสื้อตอมตะกี้นี่เนี่ยเป็นแบบนี้ ก็สวยดีนะแต่ลุงไม่ไม่อลังการเท่าที่ควร ทีนี้มาดูมาดูพันธุ์ที่ลุง เอาหัวมาปลูกซื้อหัวหัวมาปลูก จะอลังการอลังการมากแค่ไหนดูสิ เห็นไหม แบบนี้คือหัวครับ เท่าอุ้งมือลุงเลยเห็นไหม นี่ที่ลุงชอบมากมากที่สุดคือแบบนี้ ถึงจะแพงหน่อยก็ก็ซื้อยอมใจยอมซื้อมา เริ่มออกดอกแล้ว ดูดิ อลังการมากไหมดูดิดูกลีบของเขาดิ กำลังเริ่มออกดอกก็มี ซื้อมาปลูก หัวหนึ่ง ประมาณสองร้อยแปดสิบบาทนะหัวหนึ่ง สิบสองดอลครับหัวหนึ่งประมาณสิบสองดอล ได้ ขึ้นมาเนี่ยคุ้มเลยนะคุ้มเลย อย่างว่าเนาะซื้อเขาแล้วก็อย่างฟรีเรา เมล็ดข้างทางมาปลูกเราก็ไม่รู้ว่าเป็นแบบไหนเนาะก็ได้มาแบบนี้ก็ โหคุ้มแล้ว อย่างได้แต่เนี้ยคุ้มเลยเนี่ยสีลุงชอบมากเลยสีส้มนะ ส้มแล้วก็พันแบบ กลีบนี้ เหมือน เอาผลไม้แตงโมมามาทำเป็นดอกไม้เนาะคล้ายๆเลย นี่ทานตะวันครับทานตะวันดูใบเขาดิ ยังไม่บาน ทานตะวันพันธุ์ teddy bear พันธุ์ขนหมีอ่ะขนหมีพันธุ์นี้ ขนหมี teddy bear เขาเรียก teddy bear พันธุ์ขนหมี เนี่ย เมล็ดเมล็ดข้างทางเนาะมาปลูกนะได้แบบนี้นี่ดูไม่ค่อยจะ นี่ กลีบเดียว แต่แต่ก็ดีนะเป็นที่ชอบของของผึ้งครับผึ้งชอบกิน เนี่ยอีกฝั่งหนึ่งเหมือนกันในฝั่งนั้นก็สวยนะเห็นไหม สีส้มที่เราที่เรา ที่ลุงให้ชมให้ดูดูตะกี้นี้ นี่ ปีหน้าเยอะแยะแน่เลยเพราะว่าเมล็ดครับเอาเมล็ดปลูกได้ง่ายมาก ปีหน้าลุงจะเอาเมล็ดขยายพันธุ์ให้เต็มให้หมดเลย ไปทีนี้เราไปดูสวน กุหลาบสวนโน้นกันว่าเป็นยังไง มีผักมีอะไรให้เก็บด้วย ไปก่อนอื่นก็เดินมาดูเรื่อยๆเรื่อยๆกันเนาะเป็นไงบ้าง สวนนี้ พึ่งก็ลงปีแรกครับปีนี้ ยังได้ขนาดนี้ ก็ดีแล้ว นี่ดอกดอกเจอว่าเจอเบอร์กันเจอบ้าเชื้อชบาใช่ไหม ก็สวยงามดีอะ ดอกชบา ไปส่วนนี้กัน อีกรอบหนึ่ง ส่วนนี้ตอนนี้ผักกับผักผัก ตอนนี้ลุงเอาเอาผักลงหลายอย่าง นี่ดอกกุหลาบก็ยังออกดอกให้ชมเรื่อยๆอยู่นะ อ่าลุงเอาผักลงข้าวโพดครับข้าวโพดตอนนี้เริ่ม กำลัง ได้ที่แล้ว คงรออีกสักประมาณสักสองอาทิตย์ให้เก็บกินแน่ นี่ดอก ข้าวโพดหวานครับฝักใหญ่มากเลย เมื่อวานนี้เมื่อคืนนี้เอาไปต้มกินฝักหนึ่งนะ ยังอ่อนอยู่ประมาณนี้สักสองสามอาทิตย์กำลังดีเลย ข้าวโพดพันหวานครับพันหวาน นี่ลุงเอาผสมผสานลงกับดอกกุหลาบผสมกันไป พันนี้ นี่ฝั่งนี้ก็ฟักทองก็เริ่ม เริ่มเลื้อยเลื้อยเลื้อยแล้ว ฟักทองเอาลง มีฟักทองมี ยอดบัวบก ยอดบัวบก กำลังมาเก็บพอดีไปมาเก็บยอดบัวบกกันก่อนดีกว่าเนาะ นะก่อนอื่นดูกันก่อนว่าเป็นไงบ้างเนาะ ในส่วนนี้ กุหลาบก็ออกดอกให้ชมเรื่อยๆอยู่ครับ ให้ชมเรื่อยๆกุหลาบ บรรยากาศตอนเช้าๆครึ้มฟ้าครึ้มฝน กุหลาบของเราสีขาว ลุงแยกออกมาจากต้นใหญ่นั่น ได้มาตั้งหลายต้นต้นเล็กเนี่ยนี่ต้นใหญ่ของเขาคือต้นนี้ ต้นแม่ของเขาคือต้นนี้ลุงเอาเอากิ่งเอาเอากิ่งมามาชำเอาไอ้ต้นเนี้ย เอากิ่งมาชำดู ได้หลายต้นเลยเมื่อเมื่อปีกลายเนี่ย นี่ ออกดอกแล้วก็มีนี่ ต้นนี้ก็ใช่นี่นะ ต้นนี้ก็ใช่ ออกดอกไปเรื่อยๆครับสีเหลือง สวยๆ ไป มาตัดเอา สมุนไพรกัน สมุนไพรครับนี่คือสมุนไพรนั่นนี่ สมุนไพร ยอดบัวบกเลย อ้วนๆแบบอ้วนๆใหญ่ๆเลย ไปกินกับ น้ำพริกดู งามครับงามงามมากเลย ยอดอ้วนๆใบหนาๆนี่ กินกับซุปหน่อไม้นะ ซุปหน่อไม้กินกับน้ำพริก เยอะแยะเลยกำมาเริ่มเลย <laughs> อ่ะโอเคนะครับผมลุงขอจบเท่านี้ก่อนเนาะหวังว่าเจอกันคลิปหน้า อ่ะ มีอะไรดีให้ชมตลอดครับผม สวัสดีครับเจอกันนะครับผม สวัสดีครับ